สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้ไปพักผ่อนชลบุรีนะคะ ก็ไปเที่ยวบ้านแม่แฟนนะคะ ที่พัทยากลางนะคะ เดี๋ยวจะพาไปร้านค้าป้าติ๋มนะคะ อยู่ในซอยมาบยายเลีย 21 นะคะ เข้าไปประมาณ 700 เมตรนะคะ บรรยากาศก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ ก็อันนี้เขาขายบ้านด้วยนะคะ บ้านชั้นเดียวนะคะ ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจก็โทรเบอร์นี้ได้นะคะ ก็มีหมอดูด้วยนะคะ ดูดวง แล้วก็มี ของชำขายนะคะ อันนี้ก็เป็นจับจุดนวดเส้นนะคะ ตามป้ายเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าป้าติ๋มนะคะ ก็จะมีขนม มีผัก มีหมู มีไก่ จับนวดก็จะอยู่ตรงห้องแถวที่ ถ่ายให้ดูนะคะ ก็จะมีขนมมีผลไม้นะคะ ตามฤดูกาลนะคะ ขนมก็หลากหลาย แล้วก็มีไก่ มีปลา มีหมู มีเครื่องในหมูนะคะ สดๆค่ะ ก็มีหลากหลายนะคะ ขนมจีนพริกมะนาว ขนมนี่นะคะ ร้านค้าป้าติ๋มนะคะ อยู่ซอยมาบยายเลีย 21 นะคะ ก็มีหลากหลายค่ะ ของมีหมูนะคะ มีปลา มีไก่ มีปลาทู มีหน่อไม้ มีขนมจีน มีพริกแห้ง มีหอมแดง กระเทียม มะเขือเทศ แล้วก็ผัก หลายๆอย่างนะคะ สดๆนะคะ ของชำก็มีน้ำ มีเบียร์ มีทุกอย่างนะคะ มีน้ำปลาผงชูรส ของใช้ภายในครัวนะคะ ผักนี่ก็สดๆใหม่ๆทุกวันนะคะ ขนมก็มีหลากหลายค่ะ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะ ก็ใครอยู่แถว ซอยมาบยายเลีย 21 ก็แวะไปซื้อของกินของใช้ได้นี่ค่ะ ร้านค้าป้าติ๋มนะคะ ก็บรรยากาศรอบๆนะคะ ร่มรื่นค่ะ เป็นส่วนตัวนะคะ ไม่วุ่นวายดี ห้องที่3จากห้องแถวก็จะเป็นร้านนวดนะคะ นวดจับเส้นนะคะ